สวัสดีครับ สมาชิกมิตรรักไก่ใต้ไก่เดือยทุกๆท่านทุกๆทีมนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็จะพามารู้จักกับไก่ไก่บางยางดำซึ่งก่อนหน้านี้ผมหายไปประมาณ 2 เดือน ไม่ได้หายไปไหนครับ ผมไปเก็บรูปสวยๆวิวสวยๆ เพื่อที่จะมาอัพคลิป และก็มีไก่ตัวที่น่าสนใจในค่ายตอนนี้ครับ ไปดูกันเลยครับ
ตัวเขียวแจ้นี้นะครับ มีชื่อว่าเจ้าจอห์นวิก และก็เจ้าแจ้ยมทูตจะเป็นไก่ตัวแดงนะครับ และไก่ตัวสีขาวนี้มีชื่อว่าเจ้าเสือ ซึ่งไก่ภายในค่ายตอนนี้ ทุกตัวที่เลี้ยงล้วนเป็นลูกไก่ที่ผสมเอง ไม่มีการนำเข้ามาจากที่อื่นเลยครับ
30 บาท